เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะคะ จากไปดูควายมาเมื่อกี้ กำลังเดินกลับเถียงนากัน เฮ้ยเสียงนก เสียงนกเจ้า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  อยู่ต้นหมากบกเลยจ้ะ นั่นต้นหมากบกไง พ่อปลูกอีหยังไว้นอนี่ รอบนี้ยังไว้นอ ถ้าผลกับโพ่นหมกฮวง มาทางนี้ยางลัดทงหน้ามาลัดไฮหน้ามา สิไปเถียงนา ผ่านต้นหมกบกไงเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหมกบกเด้อจ้า หมกบกเป็นหมากแล้วหมกบกที่เขาเจ้าอัน พาไปขาย หาบขายน้ำอันทั้งพัทยาน้ำอันงานวัดงานอย่างนี้อันนี้เด้อจ้า นี่แหละเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหมากบก เถียงนา อันนี้ตะกร้า ตะกร้าอีหยังมีแต่ต้นสโนแดงเต็มเลยแต่ว่างามงามเลยจ้ะหลายปานนี้ หลายปานนี้บ่ได้เข้าเลย ให้มาดูโอ้ยเสียงกากากา พูดนะจ้ะ กาวิ่งกาบินกาบิน กาสองตัว มาเบิ่งบักบก กากาบาสันเด้ธรรมชาติมากนี่ไง ขนาดเท่ากับมะกอกเนี่ยนะคะ คือจังมะกอกนี่แหละมะกอกใส่ตำมะฮุง ย่ำนั่นย่ำฝนตกมา ก็สิเป็นน้ำแซ่พอแซ่แล้วแล้ววันนี้เปลือกตัวเนี้ย มันก็สิละลายออกก็สิเหลือแต่แกนมันก็สิเอาแกนมันมาพา อันนี้คือมันเหี่ยวสุกไปแล้วนะคะ เนี่ยไปนี้แล้วทีเนี้ย ก็จะมาดูนะ หลายเลย หมากบกหมากบกหมากบก มันก็เป็นเหมือนเชอร์รี่ของกาแฟที่เราไปแช่น้ำไว้นะคะ ก็จะแช่น้ำให้มันเอาตัวเนื้อมันออกให้เหลือแต่แกนให้เหลือแต่เม็ดมันแล้วก็จะผ่าเม็ดมัน เชอรี่ วิทางนี้ก็เยอะ เนี่ยค่ะ คุณน่ะโลนไหลอยู่ได้หนีบ่ท่านได้หาเบิงอยู่ คุณน่ะ ต้นหมักบก ต้นใหญ่แถวะ ตะกี้มีหอนทั้งตอบักใหญ่เลยทั้งต้นนี่ ต้นหมักบกนี่ อ้าว ลุงได้หยามาแล้ว ต้นอย่างเนี่ยไปเถียงนากันเลยดีกว่าพอแล้วเบิงหมักบกแล้ว ขึ้นมาเถียงนะอ้าวพ่อกำลัง นั่งอยู่อู เมียย่างบ่พ่อ มาฮอดแล้ว ทุกคนกำลังนั่งรอ เดี๋ยวเราจะไปเก็บมะละกอที่เราเก็บไว้นะคะ กลับบ้าน สำหรับคลิปนี้ bye bye พ่อ bye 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 เอาคือประโยคมือ bye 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 bye
บ่อยากเข้ากล้อง